สวัสดีครับผมพรชัยนะครับจากร้านพรชัยแกะสลักนะครับ วันนี้วันที่ 9 สิงหานะครับวันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับพระสิงห์1เชียงแสนนะครับหน้าตัก 30 นิ้วนะครับแกะจากหินเขียวอินเดียนะครับ ฐาน บัวเล็บช้าง ครับส่วนรายละเอียดพระองค์นี้นะครับสัดส่วนนะครับหน้าตักอยู่ที่ 30 นิ้วนะครับส่วนสูงขององค์พระนะครับอยู่ที่100เซนนะครับความหนาขององค์พระอยู่ที่46เซนติเมตรนะครับ ความกว้างของฐานนะครับอยู่ที่136เซนติเมตรนะครับ ความสูงของฐานอยู่ที่31เซนนะครับความลึกของฐานอยู่ที่80เซนนะครับความสูงรวมฐานนะครับอยู่ที่131เซนติเมตรนะครับ ตัวองค์นะครับกับฐานนะครับแกะจากหินเขียวอินเดียนะครับ มีความเขียวนะครับตัวฐานจะเขียว เข้มกว่าตัวองค์พระนะครับ องค์นี้นะครับไม่มีรอยแตกร้าวใดๆนะครับ ถ้าลูกค้านะครับท่านใดนะครับสนใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ